สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกของน้ำบานออนไลน์ทีวีทุกๆท่าน สวัสดีไปจนถึงพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่มีใจรักในการตกปลาทุกๆท่านเลยครับ เจอกันอีกแล้วนะครับหลังจากที่ ไม่ได้ ทำการตกปลามานานนะครับ ก็มัวแต่เข้าสวนนะครับ แล้วก็ ดูแลสวนนะครับ ในช่วงนี้ต้องดูแลเป็นพิเศษ เพราะว่าฝนตกครับ ก็เลยเน้นหนักไปทางการดูแลสวนวันนี้ก็มีโอกาสที่จะได้มาทำการออกหมายครับ ก็ออกหมายในบ่อเปิดแถว ในพื้นที่ของพิษณุโลกครับ ก็เป็นคันละ 50 บาท นะครับ สามารถเอาออกได้ทุก ตัวเลยนะครับ ก็มันเป็นช่วงที่บ่อปลานั้นวายแล้วนะครับ ก็ มา ร่วมสนุกร่วมลุ้นแล้วก็ได้พักผ่อนนะครับ อย่างไรแล้วก็ร่วมรับชม คลิปวิดีโอนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับชมและติดตามครับ ครับทุกๆท่านครับก็เหยื่อที่ใช้ในวันนี้ก็จะเป็นไฮเกรดนะครับที่ทำการปั่นเองแล้วก็เกี่ยวตัวเกี่ยวนิดนึงนะครับ ก็จะเป็น ขนมปังนะครับที่เป็นตัวเกี่ยว ในวันนี้นะครับ ก็ จะมาทำการตกปลานิล ในบ่อที่เขาทำการตีอวนไปแล้วครับ แต่มันก็ยังเหลือปลาที่หลงๆเหลือๆอยู่นะครับ เดี๋ยวมารับชมดูซิว่า วันนี้ผมจะได้เยอะขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวมารับชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับ นี่ครับ
ได้อะไรมา
ง่ายนะ
ที่เขียนเอามากลาง
เออกูก็เอาอันนี้มา
มาหลังรถ แต่ต้นไม้มีเปล่า
มีหมดเลยว่ะ มี โอ้ย จะปิวด้วยว่ะแสดงว่ามานี่ก็มาแล้ว
ได้หลุมนั้นแหละที่มันได้หรอก ไปไหนก็ได้หลุมเนี่ยที่เยอะๆโอ้
อุ้ย
เว้ย
มันก็ดีอะ
เดี๋ยวดีปลานิลนี่แหละ
ฮะ
ปลานิลน้อยเนี่ย
ไหน
เนี่ยใช่ไหม โอ้ โห
ขึ้นไหม
เยอะนี่
โอ้ยโอ้ย โอ้ย เก็บปลาเล็กครับ
เฮ้ยปลาดุก
เนี่ยดูดิ เม็ด
ปลาดุกเลย ว่า ปลาดุก
ทำไมมันไม่กินเบ็ด กินไม่ทัน
มัน
หายปลานะ ระวังออก ระวังออก เอาออก ปลาทู เฮ้ย ปลาทูปลาทูปลาทู
อันเม็ดเล็ก
ฮะ
ๆนี่มันก็กินไอ้ใหญ่ๆ วัน ไปทุกวัน ไม่มีอะไรทำละ การหวงหมายเนี่ย
อืม
โอ้ เฮ้ย เฮ้ยโอ้ ว่าตัวนี้อะไรเงี้ย
เฮ้ยปลาทูอีกแล้ว สองรอบแล้วปลาทูอะ มาอีกแล้วครับปลาทู ว่ากูยอมทำปลาวะวันนี้ เกลือ เนาะ จะทำได้เลย อย่าให้ได้ตอกนะ เขาคะเขาทรายกาแล็กซี่นะปวด
มันหลุดมือ
เดินเดินไปไกลเลย
อื
ถือว่าใช่
ม อืม
ขอแสดงก็เปิด ลงไหล
อืม
ตกลง
ครับก็มารับชมผลงานในวันนี้นะครับสำหรับการ ตกปลานิลนะครับ เพื่อที่จะเอาไปทำปลาเกลือกัน นะครับ ก็นั่งตั้งแต่ 2:30 นะครับ จนถึงบ่าย 2นะครับ แล้วก็ จะต้องกลับเพื่อไปทำปลานะครับ ผลงานในวันนี้ครับ เป็นปลานิลไซส์ 3 นิ้วนะครับ ไซส์กำลังทำปลาเกลือ นะครับ ไซส์สวยๆเลยครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาร่วมรับชมคลิปวิดีโอในวันนี้ขอบคุณครับ